หก นิสัยที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้มีเงินหลักล้าน คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด ไม่ต้องเริ่มจากบ้านรวย และไม่ต้องรอจังหวะชีวิตที่พร้อม คุณแค่ต้องมีนิสัยบางอย่างที่คนมีเงินล้าน เขาทำกันทุกวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ หก นิสัยที่เปลี่ยนคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่มีเงินหลักล้านได้จริง นิสัยที่หนึ่งตื่นให้เช้ากว่าคนส่วนใหญ่ แม้เพียงหนึ่งชั่วโมง ความแตกต่างของคนสำเร็จเริ่มตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น พวกเขาไม่ใช้เวลาช่วงเช้าไถมือถือ แต่ใช้เวลาเตรียมความคิด วางแผน สร้างเป้าหมาย เวลาเช้าเท่ากับเวลาทองของสมองหนึ่งชั่วโมงก่อนใคร เท่ากับได้เปรียบหนึ่งชีวิต นิสัยที่สองเก็บก่อนใช้ ไม่ใช่เหลือค่อยเก็บ เงินเก็บ ไม่ได้มาจากรายได้สูง แต่มาจากวินัยก่อนใช้ต่างหาก คนธรรมดารอให้เหลือก่อนถึงจะเก็บ คนมีเงินล้าน แยกเก็บทันทีที่เงินเข้า ตัวอย่างได้เงินเดือน โอนเข้าบัญชีเก็บทันที สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พวกเขาให้เงินทำงานให้เขา ไม่ใช้เงินจนหมดแล้วมานั่งเครียด นิสัยที่ สาม เรียนรู้ทุกวันแม้ไม่มีใครสั่ง การเรียนรู้คือการลงทุนที่ให้ดอกเบี้ยดีที่สุด ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ ดูคอร์สฟรี เรียนทักษะใหม่แทนการเลื่อนโซเชียล เพราะเขารู้ว่าความรู้ใหม่เท่ากับโอกาสใหม่ คนธรรมดาเรียนเมื่อถูกบังคับ คนมีเงินล้าน เรียนเพื่อสร้างอนาคต นิสัยที่สี่ใช้ทักษะแก้ปัญหาแทนการบ่น คนสำเร็จไม่ถามว่าใครผิด พวกเขาถามว่าฉันแก้ได้ยังไง ทุกปัญหาคือโอกาสสร้างรายได้ ใช้สิ่งที่ตัวเองถนัด มาแก้สิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำ เขาหยุดบ่นและเริ่มเปลี่ยน นิสัยที่ ห้า สร้างรายได้มากกว่าหนึ่งทาง ไม่มีเศรษฐีคนไหนมีรายได้แค่ทางเดียว เริ่มจากงานเสริมเล็กๆ ที่ไม่ต้องลาออกจากงานหลัก ทำให้รายได้ไหลมา แม้วันหยุดหรือหลับอยู่ เพราะเขาไม่อยากเป็นทาสเงินเดือนตลอดชีวิต นิสัยที่ หก รู้ว่าชีวิตต้องการอะไร ไม่ใช่แค่อยากมีอะไร คนที่มีเงินล้านไม่ได้แค่ไล่ตามของหรู พวกเขารู้ว่าต้องการชีวิตแบบไหน เขาเขียนเป้าหมายชัดเจน เขารู้ว่าอยากมีอิสรภาพไม่ใช่แค่เงินเยอะ และทุกการใช้เงินของเขา ต้องพาเขาเข้าใกล้เป้าหมาย เขาไม่ซื้อความฝันของคนอื่น แต่ลงทุนกับความฝันของตัวเอง ถ้าคุณมีนิสัยแบบนี้ คุณไม่ต้องรอให้โชคดี คุณไม่ต้องเกิดในครอบครัวรวย เพราะทุกสิ่งเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเลือกทำทุกวัน และถ้าวันนี้คุณเริ่มเปลี่ยน วันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในตอนนี้ ถ้านิสัยคือรากฐานของความสำเร็จ อี พี หน้า ผมจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ด ความเชื่อผิดๆ ที่ทำให้คนไม่รวยสักที บางทีสิ่งที่คุณเชื่อมาตลอด อาจเป็นตัวบล็อกเงินล้านของคุณเอง อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เพราะนี่คือคลิปที่หลายคนต้องฟังซ้ำ